ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ และคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของคุณแล้วคุณหยุดดูหยุดชมนะคะ นี่จะเป็นพลังงานดวงและเป็นโชคชะตาของคุณนะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด ห้าใบ มาดูกันว่าดวงชะตาของคุณไพ่อยากบอกสิ่งใดนะ จะเป็นคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นและสนใจคลิปนี้ ถ้าไม่ใช่โชคชะตาของคุณคุณจะไม่สนใจและปัดผ่าน มาดูกันค่ะพลังงานของไพ่บอกอย่างไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเปิดห้าใบเลยนะคะ สามและสี่ ห้า พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะไพ่ห้าใบว้าว เอ็มเพจ ความร่ำรวยความมั่งคั่งดวงชะตาของคุณจะเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งจากการลงทุนธุรกิจจะมีการเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณทุกทิศทางเลยนะคะดวงดีมากๆใบที่สองว้าวเก้าเหรียญนะคะดวงชะตาของคุณไม่ว่าจะหยิบจับทำสิ่งใดก็จะมีเงินเข้ามาทุกทิศทุกทางไม่มีคำว่าขาดทุนมีแต่กำไรมีแต่สำเร็จมีแต่รุ่งเรืองโดยเฉพาะเรื่องการงานการลงทุนดีมากๆราชินีเหรียญพื้นฐานดวงเป็นคนที่จะต้องมีความมั่งคั่งร่ำรวยถึงลำบากก็ลำบากไม่นานนะคะดวงชะตาจะมีโอกาสมีเรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่เสมอโดยเฉพาะเรื่องการเงินใครมีหนี้สินนี่ถ้าผ่านไปเห็นคลิปนี้มีโอกาสจะได้ปลดหนี้นะเพราะดวงชะตาของคุณเป็นไพ่ราชินีเหรียญนะคะแปลว่าเป็นไพ่แห่งความร่ำรวยเป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งเป็นไพ่แห่งความที่คุณจะไม่จนไม่อดแล้วก็ไม่มีหมดอย่างแน่นอนไพ่ราชาจะได้คู่ที่ดีที่ร่ำรวยมีฐานะดีคอยช่วยเหลือแล้วก็ support คุณเป็นอย่างดีมีดวงชะตาที่ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่เสมอนะคะอู้ดวงอุปถัมภ์โดดเด่นค่ะไพ่หกเหรียญมีคนหยิบยื่นช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินอยู่เสมอนะคะบอกเลยว่าไพ่ดีมากๆนะคะทั้งห้าใบนี้ เป็นพลังงานแห่งความแบบจึ้งความปังมากๆไพ่ดีหมดเลยทุกคนเชื่อไหมห้าใบนี้เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ผ่านไปเห็นคลิปนี้นะคะพี่หมอจะถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีคนคุณเป็นคนที่จะร่ำรวยนะคะจะมีการเงินเข้ามาธุรกิจการงานราบรื่นแล้วก็สำเร็จจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นผ่านไปแล้วก็รับพลังงานดีๆและความโชคดีนี้ไปขอให้คุณสำเร็จขอให้คุณโชคดีแล้วก็จงร่ำรวยค่ะ